ข้อที่ 10 กำหนดให้อัตราการเผาไหม้ระหว่างแก๊สมีเทนกับแก๊สออกซิเจนเนี่ยได้ผลิตภัณฑ์นะครับเป็นแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์แล้วก็ไอน้ำเนี่ยโดยมีอัตราการเผาไหม้นะครับเป็น 0.936 โมลาร์ต่อวินาที 10.1 นะครับ จงเขียนสมการเคมีแสดงปฏิกิริยาที่เกิดขึ้น สารตั้งต้นเนาะคือมีเทนเนาะกับออกซิเจนครับ เราก็สามารถเขียนได้เป็น มีเทนเนาะ CH ห้อย4ใส่สถานะด้วยนะครับมันเป็นแก๊สใช่ไหม G บวกกับแก๊สออกซิเจนเนาะ O ห้อย2แบบนี้ และนะครับได้ผลิตภัณฑ์เนาะ เป็นแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ใช่ไหม CO ห้อย2เนาะแล้วก็ใส่สถานะด้วยนะ แล้วก็บวกกับไอน้ำนะครับสถานะก็ต้องเป็นแก๊สใช่ไหม H2O แบบนี้ คราวนี้ครับให้น้องเนี่ยทำการเช็คว่าสมการเคมีตัวเนี้ยมันดุลแล้วหรือยัง สังเกตเนาะ ดู H ซ้ายมือ4ตัว ขวามือ2ตัวดังนั้นเราต้องทำการดุลขึ้นมาเนาะโดยการเติม2ตัวนี้ จะทำให้ได้ ไฮโดรเจนเนาะด้านขวามือ4ตัวแล้ว และ2ตัวนี้ไปคูณ O จะทำให้ได้ O เนี่ย ก้อนนี้ O 2ตัวอันนี้อีก2ตัว สรุปฝั่งขวามือเนี่ย O มี4ตัว ทางซ้าย O มี2เติม2ตัวนี้เข้ามา ทางซ้ายมือ O ก็จะกลายเป็น4ตัวเรียบร้อยแล้วเนาะ แล้วก็สังเกตเนาะ C 1ตัวขวามือทางซ้ายก็1ตัว เท่ากับว่าตอนนี้สมการดุลเรียบร้อยแล้วนะครับ คราวนี้เรามารู้จักกับคำว่า อัตราการเผาไหม้ เท่ากับเท่านี้เนี่ย เขาเรียกตรงนี้ว่า R ครับ R ตอนนี้คือ อัตรา การเกิด ปฏิกิริยา โอเคเนาะ 10.2 นะครับ ดูคำพูดของโจทย์ดีๆนะครับ จงคำนวณอัตราการเปลี่ยนแปลงใช่ไหมอัตราการเปลี่ยนแปลง ของ แก๊สมีเทน แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์แล้วก็น้ำนะครับ จำความสัมพันธ์ได้ไหมครับจากข้อที่ 9 ใช่ไหม อัตรานะครับการเกิดปฏิกิริยา มีค่าเท่ากับสารตั้งต้นนะครับ CH4 ติดลบถูกไหมครับเพราะเวลามันเกิดปฏิกิริยาเกิดขึ้นปุ๊บครับแนวโน้มมันลดลงต้องใส่ลบไปด้วยเนาะ แล้วก็ เป็นอัตราเนาะ การเปลี่ยนแปลงนะครับของมีเทน แบบนี้ครับ เท่ากับ ต่อไปเนาะสารตั้งต้นเรามีอีกตัวหนึ่งคือแก๊สออกซิเจนใช่ไหม มันมีเลขดุลคือเลข2ด้วย ก็คือลบ1ส่วน2ใช่ไหมครับแล้วก็อัตราเนาะการเปลี่ยนแปลงนะครับของแก๊สออกซิเจน เท่ากับ ต่อมาเป็นสารผลิตภัณฑ์แล้ว เครื่องหมายเนาะต้องไม่มีลบแล้วนะครับ เลขดุลไม่มีเนาะก็คือ R ของ คาร์บอนไดออกไซด์ได้เลย เท่ากับ เลขดุลของไอน้ำคือเลข2ใช่ไหม1ส่วน2คูณกับ R เนาะของไอน้ำครับ คราวนี้โจทย์เนี่ยให้อัตราตรงนี้ก็คือการเกิดปฏิกิริยาเคมีมาแล้วคือ 0.936 มาเนาะคราวนี้โจทย์เนี่ยอยากได้เอาทีละตัวเนาะ การเปลี่ยนแปลงปริมาณเนาะของแก๊สมีเทน ก็คือคู่นี้ จับมาเนาะ เอาเขียนข้างๆนี้ก็แล้วกัน ลบ อัตรา การเปลี่ยนแปลงเนาะของแก๊สมีเทน มีค่าเท่ากับ อัตรา ปฏิกิริยาเคมีใช่ไหม ก็คือ 0.936 ครับ เครื่องหมายลบ ไม่ต้องเอามาก็ได้แค่ว่ามันเอาไว้แสดงเนาะว่าแนวโน้มน่ะมันลดลง ก็ตอบได้เลยใช่ไหมครับก็คือ 0.936 เนาะโมลาร์ต่อวินาที ต่อไปเนาะ หา อัตราของแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์เนาะก็คือตรงนี้ เราก็เทียบได้เลยเนาะก็คืออัตราตรงนี้แหละ กับอัตราการเปลี่ยนแปลงเนาะของแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ ก็คือ R เนาะของ CO2 ใช่ไหมจะเท่ากับ R ตรงนี้ได้เลยก็คือ 0.936 โมลาร์ต่อวินาที ต่อไปนะครับ หา อัตราการเปลี่ยนแปลงของ ไอน้ำใช่ไหม ก็เทียบชุดนี้ เดี๋ยวเอาปากกาสี ดำแล้วกัน ตรงนี้ เทียบกับตรงนี้ ถ้าเกิดว่าเราอยากรู้อัตราการเปลี่ยนแปลงของไอน้ำใช่ไหม แล้วข้างหน้ามันมีเลขดุลใช่ไหม เอาส่วน2เนี่ยครับขึ้นไปคูณกับ R ตรงนี้ ได้เนาะ อัตราการเปลี่ยนแปลงของไอน้ำ จะมีค่าเท่ากับ2ส่วน2ตัวนี้นะ ไปคูณเข้ากับอัตราการเกิดปฏิกิริยาเคมีนะครับ ก็คือ 0.936 จะได้เท่ากับ 1.87 เนาะโมลาร์ต่อวินาทีครับ